ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่วัดดงแม่นางเมือง ตำบลตาสัง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน สานสัมพันธ์อาสาพัฒนาชุมชนนครสวรรค์ รวมพลังช่วยเหลือครัวเรือนยากจน โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายอัคเดชแจ้งอยู่ พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ อาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ได้มอบเกียรติบัตรให้กับอช ผู้นำอช ที่มีผลงานผ่านการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน รวมทั้งหมด สามสิบ ราย และมีกิจกรรมการแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชน ได้แก่การอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบหก ปี โครงการพัฒนาผู้นำพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมอบถุงยางชีพให้กับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอ เพื่อมอบให้กับครัวเรือนยากจนในพื้นที่จำนวน สิบห้า ชุด สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันครบรอบการดำเนินงาน โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตใจเสียสละ เข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนหรืออช และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำอช ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำ กลุ่มองค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ โดยดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเพชรบูรณ์ พอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และกิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประยุกต์สุดธัญรัตน์ พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน การดำเนินโครงการ มีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาคี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด พัฒนาการอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมในพิธีเปิดและเดินเยี่ยมชมนิทรรศการ โครงการเพชรบูรณ์พอเพียงมีวัตถุประสงค์ เพื่อบูรณาการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต บนพื้นฐานความพอเพียง ในปัจจัยสี่ มีความมุ่งหวังให้ประชาชนคนเพชรบูรณ์ กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา โดยมีกลุ่มเป้าหมายตามข้อมูลระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ ที พี แมป และ ไทย คิว เอ็ม รวมถึงกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนไว้ การจัดนิทรรศการครั้งนี้เพื่อจัดแสดงผลการดำเนินงานในระยะที่ผ่านมา พร้อมทั้งมีกิจกรรมให้บริการประชาชนรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด หน่วยงาน โดยแบ่งเป็นโซนตามความมั่นคง ห้า ด้าน ประกอบด้วยความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ความมั่นคงด้านรายได้ ความมั่นคงด้านสุขภาพ และความมั่นคงด้านสังคม นอกจากนั้นยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ และต่างจังหวัด รวมถึงบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเพชรบูรณ์ วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดจำนวน ห้าสิบ บูธ จากกรณีที่มีกลุ่มชายอ้างตัวเป็นตำรวจสภ.หนองไผ่ออกเรี่ยไรบังคับเชิงข่มขู่ให้ซื้อบัตรเสื้อกิจกรรมเดินวิ่งต้านภัยยาเสพติด ขณะทางด้านสภ.หนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกหนังสือชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ตลอดจนจำหน่ายบัตรหรือเสื้อในการวิ่งแต่อย่างใด และหากผู้ใดได้รับความเสียหายจากผู้จัดและทีมงานอันเป็นความผิดตามกฎหมายสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ที่สภ.หนองไผ่ ต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่สภ.หนองไผ่ ซึ่งพบว่ามีผู้เสียหายจำนวน เจ็ด ราย ที่เดินทางเข้ามาดำเนินการขอเงินคืนจากการจัดกิจกรรมดังกล่าว จากการสอบถามนายวราพรทาชาผู้เสียหาย บอกว่ามีตำรวจบ้านมาขอสนับสนุนเรื่องการวิ่ง พยายามยัดเยียดบัตรร่วมงานให้ตนสองใบ และบอกว่าทางสภ.หนองไผ่ให้มาขอสนับสนุน ซึ่งตนซื้อไว้หนึ่งใบราคา สองพัน บาท และมารู้ทีหลังว่าไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่แอบอ้าง จากบัตร หนึ่งพัน บาทนำมาขายในราคา สองพัน บาท ตนและผู้เสียหายคนอื่นๆ จึงมาดำเนินการขอเงินคืนเต็มจำนวนและจะไม่เอาความ ขณะด้านของนายสวัยอินนิ่ม ประธานอาสาสมัครตำรวจบ้าน บอกว่าตนเป็นประธานตำรวจบ้านแต่ไม่ได้ออกไปเรี่ยรายเอง แต่จะมีทีมงานที่จ้างมาออกไปเรี่ยรายจำหน่ายเสื้อ สำหรับเรื่องการจัดงานมีการจัดจริง และสำหรับเรื่องที่มีชายออกไปข่มขู่บังคับนั้นตนไม่ทราบเรื่อง และไม่รู้ว่าเป็นตำรวจบ้านหรืออาจมีคนมาแอบอ้างจริงหรือไม่
ก็วันนั้นพอดีผมอยู่ที่รีสอร์ทเนาะ ก็มีอ่าเขาเรียกอะไรอะ ตำรวจบ้าน เขาก็บอกเป็นตำรวจบ้านครับว่าไปขอสนับสนุนเรื่องการวิ่งเกี่ยวกับการวิ่งเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาวิ่งอะไรกันยังไง ก็คือเหมือนแบบยัดให้ผมเลยก่อนสองใบทีแรก แล้วทีนี้ผมก็บอกโอ้โหพี่ผมยังไม่มีเวลาไปวิ่งนะ เขาเลยบอกอ้าวไม่เป็นไรพี่งั้นเอาใบเดียวนู่นนั่นเราก็เลยต้อง เหมือนแบบเราก็ไม่ได้เอะใจว่าอ่า อ่ะเขาก็อ้างว่าอ่ะทางโรงพัก เนาะให้มาขอสนับสนุน ครับอ้างโรงพักให้มาขอความสนับสนุนแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไร ครับพอมารู้ทีหลังว่า โรงพักเขาเป็นแค่เขาเรียกว่าแค่ผู้
อำนวยความสะดวกด้านจราจร
อำนวยความสะดวกใช่ซึ่งมันไม่ตรงวัตถุประสงค์ ที่เขาแอบอ้าง ครับก็เลย เกิดเหตุการณ์ในเกิดเกิดขึ้นครับ
วันนี้ก็เลยมาดำเนินเรื่อง
ใช่ครับ เนื่องจากมันมันไม่ถูกต้องไม่โปร่งใสเนาะ ครับเพราะในหนังสือที่เห็นผมที่เห็นผมเห็นใน Facebook ก็คือ อ่าบัตรใบละหนึ่งพัน แต่พอไปอันนั้นจริงคือมันบัตรใบละสองพัน คือบังคับสองพันเลย
บังคับเลยใช่ไหม
ใช่ ครับ
แล้ววันนี้เรามาเราต้องการ
ก็คือผมต้องการคือตอนนี้ยังไม่ได้มีการจัดวิ่งเนาะคือทั้งหมดที่มาในวันนี้คือต้องการขอเงินคืน ครับเต็มจำนวน ก็คือจบกันไม่ได้มีอะไร
วันนี้มา
ไม่ได้ติดใจเอาความ
วันนี้มากี่คนนะคะที่ที่มาด้วย
วันนี้มาทั้งหมดเจ็ดท่านครับ
เจ็ดท่านนะคะ
ครับ
โอเคค่ะของเรานี่เป็นนามของผู้จัดใช่ไหมคะ
ผมนะครับ ก็เป็นประธาน
เป็นประธานนะคะ
ครับประธาน ประธานตำรวจบ้าน
ค่ะเดี๋ยวให้ช่วยชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ว่ามีออกไปเรี่ยรายอะค่ะ
ครับ อันนั้นผมไม่ได้ออกไปเรียอะไรเองนะ ผมก็อยู่ที่นี่ครับ ก็มันมีคน ทีมงานของเขาไป ไปเรียอะไรกันที่ว่าออกไปจำหน่ายเสื้อ อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าจัดงานจริงครับจัดจริงวิ่งจริงครับ วิ่งจริง
แล้วที่บอกว่าเชิงข่มขู่บังคับล่ะคะ
ผมไม่ไม่มีนะครับผมไม่รู้เรื่องอันนั้นผมไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะผมเป็นแค่เป็นประธาน แต่ไม่ได้วิ่งออกไปไหนมาไหนเลยนะครับ
อันนี้คือเราจะมีทีมงานออกไปต่างหากใช่ไหมคะ
ครับผมเขามีทีมงานของเขาก็ออกไปต่างหากกัน
แล้ว ที่เขาออกไปเนี่ย เห็นชาวบ้านเขาบอกว่ามีข่มขู่มีบังคับเนี่ยเรามีต้องจัดการยังไงบ้างอะ
อันนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าว่าไปข่มขู่เขาตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละ ผมไม่รู้
ก็คือเราไม่ทราบเลย
ใช่ครับ
แล้วคนในคลิปอะคือเป็นคนของเราจริงไหมคะ
มันเป็นทีมทีมงานของเขาอะทีมงานของเขาที่ ที่ว่ามา อย่างผมนี่ก็เป็นประธานคือว่าผมก็อยาก เอามาคือ ได้ได้ตังมาก็เอามาบูรณะตู้มั่งบูรณะ ที่โรงพักมั่งก็ตามนี้ครับ นั่นแหละ
เป็นบุคคลบุคคลภายนอกเหรอคะเป็นตำรวจบ้านหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดา
ผมก็ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางคนบางทีเขาก็มีแอบอ้างก็มีนะ ว่างั้นอ่ะมีแอบอ้างก็มีอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผมเสียหายเหมือนกันนะบางทีผมก็นั่นเหมือนกัน นั่นแหละ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอา
ที่อาคารศูนย์ข้อมูลข่าวสารอมรรัตน์บริษัทเฉาก๊วยชากังราว ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ดร.เสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ และดร.อมรรัตน์สุวรรณโรจน์ ประธานและผู้บริหารบริษัทเฉาก๊วยชากังราว ได้จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่พนักงานภายในบริษัท เพื่อให้ทุกคนมีความตระหนักต่อหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อคุณภาพของการผลิตสินค้า โดยดร.เสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ ประธานบริษัท กล่าวว่าวันนี้เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน และในช่วงวันตรุษจีนจะมีการทำความสะอาดบ้านเรือนและจิตใจให้สะอาดสดใส จึงได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานภายในบริษัท ด้วยการมอบแต๊ะเอียเป็นการตอบแทนให้กับทุกคน ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน แต่ก่อนที่จะมีการมอบแต๊ะเอียหรือโบนัสให้กับพนักงาน ได้นำคุณธรรมจริยธรรมมาจัดการอบรมให้กับพนักงานทุกคน ได้มีความตระหนักต่อหน้าที่ระลึกถึงคุณความดีต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะลูกค้าที่ได้อุดหนุนซื้อสินค้าจากบริษัท เรือ ยู เอส เอส Carl Vinson ของกองทัพเรือสหรัฐจำนวนสี่ลำได้เข้าเทียบท่าณท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม และจะจอดเทียบท่าจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เพื่อให้กำลังพลจากกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นายที่อยู่ระหว่างพักการฝึกได้ท่องเที่ยวในเมืองพัทยา ล่าสุดผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศในเมืองพัทยาพบว่าเป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบชายหาดและโครงการถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ มีกลุ่มทหารอเมริกันพากันเดินท่องเที่ยวชมแสงสีเสียงและเข้าใช้บริการในสถานบันเทิงและบาร์เบียร์ต่างๆท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบจากสามสถานีประกอบไปด้วยสภ.เมืองพัทยาสภ.แหลมฉบังและสภ.สัตหีบ โดยได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจด้านการท่องเที่ยว ซึ่งการยกพลขึ้นบกของกลุ่มทหารเรืออเมริกันในครั้งนี้คาดว่าจะสร้างรายได้มหาศาลให้กับกลุ่มผู้ประกอบการในเมืองพัทยา และนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีไม่เอารัดเอาเปรียบหรือขายสินค้าและบริการเกินราคาเพื่อสร้างความประทับใจและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยาในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอา
ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี นายยศวัฒน์ รุศิรภัทรโชค ผู้ช่วยหาเสียงของนายธวัชชัยนาคนิกร ผู้สมัครสอบจ.ปทุมธานีเขตสาม อำเภอธัญบุรี ได้เข้าร้องเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ว่าคุณพ่อของผู้สมัครสจเขตสาม อำเภอธัญบุรี ได้มีการจัดงานเลี้ยงวันเกิดขึ้น ซึ่งในขณะนั้นพ่อของผู้สมัครสจเขตสาม อำเภอธัญบุรียังดำรงตำแหน่งเป็นสจอยู่ โดยการจัดงานวันเกิดในครั้งนั้นอาจจะผิดข้อกฎหมายการเลือกตั้งหรือไม่ โดยนายยศวัฒน์กล่าวว่าเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน และวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่จะมีการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มีอดีตสจท่านหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นสจ มีการโพสต์ทางช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กจัดงานเลี้ยงวันเกิดขึ้นจำนวนสองวัน คือวันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมองว่าผิดปกติวิสัยในการจัดงานเลี้ยงวันเกิด ซึ่งภายในงานก็มีบุตรสาวของอดีตสจเข้าร่วมงานด้วย นอกจากนี้ยังมีการแจกเสื้อ และมีประชาชนจำนวนมากใส่เสื้อสีแดงที่มีการสกรีนชื่ออดีตสจ ชื่อบุตรสาวคนที่หนึ่งและบุตรสาวคนที่สองในตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นสทเทศบาลนครรังสิต โดยต่อมาได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเขตสาม อำเภอธัญบุรี ซึ่งตนเองมองว่าไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครคนอื่นๆ และอาจจะมีเจตนาแอบแฝงเพื่อหาเสียงเลือกตั้งล่วงหน้า เพราะมีประชาชนในเขตเลือกตั้งเขตที่สาม อำเภอธัญบุรี ไปร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งหลักฐานทั้งหมดตนได้มอบให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ได้พิจารณาว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่
วันนี้ผมกับผู้สมัคร มาร้องขอความเป็นธรรมจากกกต.เนื่องด้วย พ่อของผู้ผู้ลงสมัคร <coughs> สอบจเขตสาม นะครับได้ จัดงานเลี้ยงวันเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่เจ็ด กันยายนและก็สิบสี่กันยายน นะครับซึ่งมีการเชิญชวน คนที่ประชาชนที่อยู่ในเขตสามเขตเลือกตั้ง ในปัจจุบันนี้ เข้ามางานเลี้ยงกันเป็นจำนวนมากซึ่งจัดถึงสองวันด้วยกันนะครับคือวันที่เจ็ดและก็วันที่สิบสี่กันยายน ผมเห็นว่ามันน่าจะไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครทุกคนนะครับในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอำเภอธัญบุรีเขตสามในครั้งนี้จึงมาร้องกกต.ให้ช่วยตรวจสอบว่านะครับ มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีความผิดหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ขอให้ทางกกต.ช่วยดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายด้วยครับ เขามีตำแหน่งนะตอนนั้นเขามีตำแหน่งเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหรือว่าเป็นสจเขตสามอยู่ด้วยครับเขตที่จัดงานวันเกิดในวันนั้นสองวันนะครับ เอ่อเขามีการแจกเสื้อสีแดงที่ใส่ตามรูปที่แนบมาเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็จะมีบางส่วนก็มีรูปของเอ่อมีชื่อที่เขาสกรีนของผู้สมัครสจเขตสามในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับซึ่งก็เป็นบุตรของของผู้ที่จัดงานเจ้าของงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วยครับ ครับวันนี้ผมกับผู้สมัคร มาร้องขอความเป็นธรรมจากกกต.เนื่องด้วย พ่อของผู้ผู้ลงสมัคร <coughs> สอบจเขตสาม นะครับได้ จัดงานเลี้ยงวันเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่เจ็ด กันยายนและก็สิบสี่กันยายน นะครับซึ่งมีการเชิญชวนคนที่ประชาชนที่อยู่ในเขตสามเขตเลือกตั้ง ในปัจจุบันนี้ เข้ามางานเลี้ยงกันเป็นจำนวนมากซึ่งจัดถึงสองวันด้วยกันนะครับคือวันที่เจ็ดและก็วันที่สิบสี่กันยายน ผมเห็นว่ามันน่าจะไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครทุกคนนะครับในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอำเภอธัญบุรีเขตสามในครั้งนี้จึงมาร้องกกต.ให้ช่วยตรวจสอบว่านะครับ มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีความผิดหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ขอให้ทางกกต.ช่วยดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายด้วยครับ เขามีตำแหน่งนะตอนนั้นเขามีตำแหน่งเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีหรือว่าเป็นสจเขตสามอยู่ด้วยครับเขตที่จัดงานวันเกิดในวันนั้นสองวันนะครับ เอ่อเขามีการแจกเสื้อสีแดงที่ใส่ตามรูปที่แนบมาเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็จะมีบางส่วนก็มีรูปของเอ่อมีชื่อที่เขาสกรีนของผู้สมัครสจเขตสามในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับซึ่งก็เป็นบุตรของของผู้ที่จัดงานเจ้าของงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วยครับ
ที่บริเวณหน้าอุทยานสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายเลือกตั้งบิ๊กเดย์รณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายสมบูรณ์โพกระจ่างผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนำทีมปล่อยขบวนประชาสัมพันธ์ทั้งสิบห้าอำเภอเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยด้านของนายสมบูรณ์โพกระจ่างผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่าเพื่อให้การดำเนินการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ให้มีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าครั้งก่อนและจำนวนบัตรเสียในการเลือกตั้งลดลงและเพื่อเสริมสร้างภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในการเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้โดยมีอิสระปราศจากการครอบงำและคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ พร้อมทั้งให้มีประสิทธิภาพสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายตามหัวข้อการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร แซด วัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร แซด วัน โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร แซด วัน หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทร โดยให้สังเกตป้าย เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด จากนั้นลงไปชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปอาคาร แซด วัน จากนั้นขึ้นไปชั้น สาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร แซด วัน ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร แซด วัน ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร แซด วัน เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล